โอ้วันนี้ก็เทคานนะครับ สนใจร่วมบุญได้นะครับ กำลังเทอยู่เลยครับ แล้วก็ ทีมงานเดิมครับ ทีมงานเดิม นะ อันนี้ ช่วยกันอยู่ครับตอนนี้ นะ อ่า เทคานอยู่ครับ
เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย พอก่อนพอก่อนเดี๋ยว รอยป๊อกเก็ต
อ๋อ อันนี้ก็ช่วยกันอยู่นะครับ ทั้งปูนทั้งแรงต่างครับเป็น เป็นสัตว์เป็นส่วนครับตอนนี้นะแล้วก็เป็นสัตว์เป็นส่วน อ่า คาราบาวของเราก็มีไหมเหรอหรือว่าไปไหนไปซื้อใช่ไหม
เอาน้ำไปซื้อของเราไม่มีแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรา หมดแล้วโอเควันนี้ก็มาออกเหล็กครับ แผนกออกครับใครร่วมบุญได้นะครับแต่ละส่วนก็มีหน้าที่กันอยู่นะครับอันนี้ อ๋อออกใหม่มานั้นพัง อ๋อทำเพิ่มครับแล้วก็จะได้ผูกเสา ช่วยกันผูกเสาครับส่วนนี้นะ อ่าเตรียมครับอันนี้ก็รถปูนครับร่วมบุญได้นะครับผมนะไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็รวมๆห้าหมื่นบาทนะครับสำหรับเทปูนคานค่าเครนนะครับนะแล้วก็ เอาเนี่ยเทปูนถ้ามองไกลๆครับก็บูมใหญ่เลยครับแต่เขาสูงครับ นะในการใช้งานก่อสร้างเนี่ยนะครับ อ่าดู อันนี้ก็มาแล้วครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบอะไรต่างๆครับสามารถเอาเครื่องดื่มมาได้นะครับเครื่องดื่มใครเอาเข้ามาก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ จะเป็นงาน thank you นะครับ thank you <laughs> นะครับอันนี้ อ่า ดูครับ อืม ช่วยกันนะครับ สำนักนะผมพาไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็เทปูนครับเทปูน อ๋อแจก เอ็ม ร้อยอยู่ครับแจก เอ็ม ร้อยห้าสิบ นี่เอามา เอ็ม ร้อยมาแจกได้นะครับใครมี เอ็ม ร้อยนะครับผมนะอันนี้คาราบาวครับ
คาราบาวสปอนเซอร์
มันอร่อยกว่า เอ็ม ร้อยอ่ะคาราบาวอ่ะ อันนี้ชอบกิน เอ็ม ร้อยมากกว่าครับแต่ที่นี่ชอบกินคาราบาวอ่ะแล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบนะ ตรงนี้คือจะสร้างต่อจากตรงนี้เลยนะครับแต่เราสร้างมุมนั้นก่อนเราจะรื้อมุมนี้ทิ้งที่หลังนะครับแล้วก็สร้างต่อเลยนะครับอันนี้ก็กำลังวันนี้เทคานครับเทคาน เทคานใช้ปูนเทคานนะครับก็ ใช้เครนนะครับใครร่วมสร้างได้นะครับไม่ว่ากันนะครับที่ตาม บัญชีนะครับที่ให้ไว้เลยนะครับ นะเพราะว่าต้องใช้วันนี้ใช้เครนเทครับทั้งวันแหละนะครับวันนี้เพราะว่าการเทคานมันช้ากว่าเทพื้นนะครับ ใช้บูมครับบูมเทครับถ้าดูด้านบนนะครับ ต้องใช้แบบนี้เทนะครับ นะ อ่ ดูครับ ก็ไม่นานหรอกผมว่านะครับผมว่างานอาบน้ำมนต์ประจำปีได้เห็นองค์ปู่แล้วนะครับ ได้สร้างแล้วแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ศรัทธาในองค์ปู่ท้าวเวสสุวัณโณนะครับที่นี่ก็เป็นอีกองค์นึงนะครับที่ใหญ่ครับที่สร้างใหญ่เลยครับใหญ่เลยให้ทุกคนได้มา กราบไหว้ขอพรนะครับในตามตามแบบฉบับที่ผมได้ได้สัญญาไว้ว่าจะสร้างนะครับนี่ลานนรกของผมเองนะครับ อ่า ครับลานนรกก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็คงจะเสร็จพอๆกันหมดแหละนะครับ อันนี้ครับใช้ตัวนี้ครับบูม ผสมนะครับฮึบเคนใหญ่เลยครับเคนเล็กไม่ได้นะครับเคนเล็กไม่ได้ เอาเอ็มร้อยเอาคาราบาวอะไรต่างๆมาได้นะครับ น้ำต้มเป๊ปซี่ได้หมดนะครับถ้าใคร ต้องการร่วมนะครับผมนะแล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงมุมนะครับตรงทางมุมนะครับอ๋อนี่แจก เอ็ม ร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จไปแล้วบอสหนึ่งครับเสร็จไปแล้วบอสหนึ่ง เยอะครับใช้เยอะครับปูนนะครับ วันนี้ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราครับวันนี้เราเห็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราดูอนาคตนะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับที่แห่งนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปมากด้วยนะ ไม่ต้องห่วงอันนี้ไล่แจกเอ็มร้อยอยู่ครับ นะกินกันเยอะมากครับโดยเฉพาะอาจารย์ปราบครับหลายขวด ไอ้ปราบขึ้นมาแล้วไอ้ปราบอ่ะ อ่าเอ็มร้อยเอ็มร้อยเอาเอ็มร้อยคาราบาวครับ อ่า นี่ก็นั่ง นะตัวตัวใหญ่ๆก็ไม่กล้าขึ้นกันนะตัวใหญ่อยู่ข้างล่างครับตัวเล็กก็ขึ้นข้างบนกันนะครับ ช่วยกัน เขี่ยปูนเขี่ยปูนกันอยู่นะครับด้านบนนะ อันนี้ ก็ไม่นานนะผมว่านะครับผมว่ามันก็ไวแล้วครับสำหรับ ช่างที่สร้างประมาณสามคนนะครับช่างที่สร้างแค่สามคนเองนะครับสำหรับองค์ปู่ขนาดใหญ่นะครับที่สร้างฐานนี่ค่อนข้างที่จะกว้างสูงใหญ่นะครับ แล้วจะมีฐานข้างบนอีกนะครับปู่จะนั่งอีกข้างบนอีกทีหนึ่งครับลองดูแล้วกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะ รับรองครับสวยแน่นอนครับสำหรับวิมานอสูรแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เอาบูมขึ้นไปแล้วนะครับ ฟิลนี้เลยครับนะกดแชร์กันแล้วกันครับกดแชร์เยอะแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ตื่นเช้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เคนครับเคน เคน อ่า ใช้เคนนะครับ โอ้อาทิตย์ทรงกฎเหมือนกันนะครับวันนี้ แหม เลิกดีเทคาน เฮ้ยบอกเขาหน่อยดิ บอกบอกเขาหน่อยเขามองไม่เห็น บอกด้วย สัญญาน่ะ บอกเคนด้วย นี่ไม่ถามไม่ไม่ไม่บอกกันแล้วมันก็ไม่รู้ดิ อ่านี่ครับ เคนใหญ่ สื่อสารกันอยู่ครับในการ ขับเคนนะครับเพราะยากโอเคครับร่วมบุญกันได้นะครับโอเคครับผม